มุมยิ่งกว่ามุมอ่ะเนี่ยคือสุดแล้วฝั่งเนี้ย โห เจมขาตายเลย Match Day Book Giveaway กันหน่อยดีกว่านะครับ ฉลอง 1,000 sub สวัสดีครับพี่ต้อนรับเข้าสู่ติดขอบสนามนะครับ วันนี้อาจจะลำบากลำบนนิดนึงเรามาอยู่ที่เมืองนิวคาสเซิลแล้วครับ ความเดิมตอนที่แล้วใช่ไหมที่บอกว่าจะต้องมาดูนัดเชลซีเจอนิวคาสเซิลนะครับ เอ้ยต้องพูดนิวคาสเซิลเจอเชลซีหรือว่านิวคาสเซิลนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นนัดที่ <laughs> คือมันไม่รู้จะเชียร์ทีมยังไงอะเพราะว่าเชลซีเป็นทีมที่เราเชียร์มาตั้งแต่เด็ก แต่คือนิวคาสเซิลเหมือนเป็นทีมที่แบบเมืองใหม่ที่เราย้ายมาที่ต้องเป็นบ้านเราสำหรับ3ปีอะไรแบบเนี้ยนี่ก็ไม่ได้ใส่เสื้อทีมอะไรมาว่าเป็นกลางเลยกัน ก็กำลังเดินไปที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ วันนี้เป็นนัดแรกพรีเมียร์ลีกหลังจากพัก International Break ไปนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันที่สนามแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ที่นั่งวันนี้แบบมุมยิ่งกว่ามุมอ่ะเนี่ยคือสุดแล้วฝั่งเนี้ยแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีคนไป วันนี้ก็มาดูกับแดนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็แฟนทีมอะไรบอกให้เขารู้หน่อยก็ได้
แมนซิตี้
แมนซิตี้นะครับ วันนี้ที่สำคัญก็มีของแจกด้วย 2 ครบ 1,000 subscriber ของช่องทำอะไรนะครับ ก็มีของพิเศษมาแจกนิดนึงนะครับ กติกาว่ายังไงก็เดี๋ยวดูในระหว่างคลิปนี้เดี๋ยวมีบอกแน่นอนนะครับ แต่ของรางวัลนะครับจะเป็น Match Day Book นะครับ ระหว่าง Newcastle กับ Chelsea ซึ่ง Match Day Book มันมีขายแค่วันแข่งเท่านั้น ก็ถือว่าเป็น limited edition มากๆ แล้วก็ผมรู้ว่าแฟนช่องนี้อาจจะเป็นแฟนทางด้าน Chelsea แล้วก็ Newcastle ซะส่วนใหญ่เพราะว่าผมลงแต่ทีม 2 ทีมนี้ที่ไปที่สนามนะครับดังนั้นก็ถ้าใครอยากได้นี้ก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปว่าจะได้ยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรารอนักเตะออกมาซ้อมอีกสักประมาณ 5 นาทีน่าจะออกมากันครับ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวตามธรรมเนียมก็คือจะมา predict score นัดนี้นะครับ คือ for ก่อน international break เชลซีชนะสเปอร์แล้วก็เสมอแมนซิตี้ยิงไปนัดละ 4 ประตู ส่วนนิวคาสเซิลนัดก่อนเบรกอะแพ้ให้บอร์นมัธไป แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ นี่คือเซนต์เจมส์พาร์คอะนิวคาสเซิลเล่นดีตลอดที่นี่ ดังนั้นวันนี้นะครับผม predict ว่านิวคาสเซิลเสมอกับเชลซี2ประตูต่อ 2 ผลวันนี้จะออกมาเป็นยังไง
2-1 2-1
ใครชนะ
นิวคาสเซิล
วันนี้ให้นิวคาสเซิลชนะนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมแมตช์จริงวันนี้นะครับ ผมขอพูดถึง 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมก่อนนะครับ เริ่มต้นจาก Newcastle United เจ้าบ้านครับ มาในระบบ 4-3-3 โกเป็นนิกโป๊ป left back เป็นทีโน่ลิฟราเมนโตนะครับ center back เป็นฟาเบียนแชร์คู่กับชเนลลาเซลแล้วก็ right back เป็นเควนทิปเปียครับกองกลางเป็นโจลินตันบรูโน่โกเมเรชลูอิสไมลี่และกองหน้านะครับแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อิซักและมิเกลอามิรอนครับในส่วนของตัวสำรองนิวคาสเซิลนะครับมีเด็กซะส่วนใหญ่เนื่องจาก injury list ยาวเฟื้อยเลยครับในส่วนของทางเชลซีวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 โกเป็นร็อบซานเชส left back คูคูเรยาเซนเตอร์แบ็ก2คนบาเดชิล เทียโกซิลวา right back รีสเจมส์ครับกองกลางตัวรับ2คนเอนโซเฟอร์นันเดสและอูโกเชกูนะครับแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงคอนเนอร์กาลาเกอร์โคพาเมอร์ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันครับในส่วนของตัวสำรองก็ยังมีมิคาโยมูดริกนอนนี่มาเดรเก้โบรยาไคเซโดนะครับที่มีการล้าจากการรับใช้ทีมชาตินะครับ
Enjoy the game!
แต่ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นแจ็คสัน โห เจมขาตายเลย โห หลุดอะไรกันมาครับเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> นิวคาสเซิลขึ้นนำก่อนนะครับ หลังเชลซีก็รั่วเหมือนเดิมแล้วครับแก้ไม่หายสักที เฮ้ย1-1ครับ สู้กันต่อไป โอ้ นิดเดียว ไม่มีตัว โอ้ มาดูฟรีคิกในระยะอันตรายของนิวคาสเซิลบ้างนะครับ จบครึ่งแรกก็1-1ครับมาดูกันต่อในครึ่งที่2กันเลยครับ โอ้ยเมื่อกี้ก็2-1แล้วนะครับนิวคาสเซิลกลับมาขึ้นนำแล้วครับ ไม่ยังไม่ทันอะไรเลยมัน3-1แล้วอะ ทำมาส่งอะไรกันครับเชลซีนี่
Newcastle United 3, Chelsea 1. The scorer this time around, number 7, Joelinton.
รีซ เจมส์โดนใบแดงเหลืองที่2 4-1แล้วครับวันนี้คือก็ยิ้มแล้วก็เสียใจนะครับ4-1แอนโทนีกอร์ดอนเป็นคนยิงนะครับ ก็จบเกมนะครับนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์พาร์คชนะเชลซีได้4-1ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนนิวคาสเซิลนะครับวันนี้ก็ยอมรับว่าเล่นดีกว่าเชลซีจริงๆ เดี๋ยวกลับไปถึงที่ห้องแล้วจะมาบอกว่าทำยังไงถึงจะได้ match day book วันนี้ไปนะครับ ตอนนี้หนาวมากเดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับกลับมาที่ห้องเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็สรุปแมตช์นี้กันก่อนนะครับ ก็ 4-1เนาะเป็นนิวคาสเซิลที่ชนะไปนะครับ เล่นที่บ้านเซนต์เจมส์ก็ต้องยอมรับว่าฤดูกาลนี้นะ ชนะแมนซิตี้มาแล้ว ชนะอาร์เซนอลมาแล้ว ก็วันนี้ชนะเชลซีคือเซนต์เจมส์มันกลายเป็นแบบ fortress แล้วตอนนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนนิวคาสเซิลนะครับ ส่วนแฟนเชลซีก็วันนี้น่าจะไม่ใช่วันจริงๆ ถ้าดูมาถึงตรงนี้นะครับ Match Day Book Giveaway กันหน่อยดีกว่านะครับ ฉลอง 1,000 sub นะครับ ช่องทำอะไร ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ทำให้ถึง 1,000 sub ในวันนี้นะครับ ก็จะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทุกคนคนดูนะครับด้วยคอยให้กำลังใจผมนะครับ ทั้งติดขอบสนามแล้วก็รวมไปถึง vlog ที่ไหนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมี section ใหม่ๆ มาเร็วๆนี้แน่นอนครับ แต่วันนี้เรามาแจกอันนี้กันก่อนดีกว่า ก็ถ้าใครอยากมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ได้ Match Day Book อันนี้ Limited Edition สำหรับแค่นัดนี้เท่านั้นนะทำได้ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์แมตช์สุดโปรดของคุณนะครับมาใต้คอมเมนต์นี้ครับ1แมตช์พร้อมกับเหตุผลนะครับว่าทำไมคุณถึงชอบนัดนี้ที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกผู้ชนะ 1 ท่านนะครับ และโพสต์ลงใน Facebook ย้ำนะครับ Facebook ทำอะไรนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลองจะโพสต์ลงไปในนั้น จะประกาศผลประมาณวันที่ 19 December 20 December อะไรประมาณนั้นตอนผมกลับถึงไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดส่งให้ฟรีนะครับ ได้เป็นของคุณเลย Match Day Book นัดนี้นัดพิเศษนะครับ แฟน Newcastle กับแฟน Chelsea เนี่ยมีโลโก้ทั้ง 2 ทีมด้วยนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของผมทำอะไรด้วยนะครับรวมถึงช่องทางที่ขึ้นนี้แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับว่าผมประกาศรางวัลใน Facebook นะไปติดตามกันเยอะๆครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ